สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา 14 วันกับเจ้าตัว Oppo A5x นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Oppo ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,890 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 3,499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยจาก Oppo ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะได้ว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าตัวนี้ข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนในการดีไซน์ ซึ่งดีไซน์ตัวนี้ถือว่ามีความสวยงาม แล้วก็มีความแข็งแรง สามารถซับแรงกระแทกในการป้องกันในการตกกระแทก ถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงครับ พร้อมกับตัวดีไซน์ของตัวเครื่องบริเวณฝาหลังในการจับผิวสัมผัส บอกเลยว่า feeling ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือบริเวณของตัวฝาหลังผม ซึ่งพีรู้สึกว่าตัวเฟรมของตัวนี้ทำออกมาเพื่อซับแรงจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีความแน่นหนา แล้วงานประกอบ Oppo ถือว่าทำงานประกอบตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect มากครับ อันนี้พีขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ผมลำโพงให้เป็นตัวลำโพง 1 ตัว แต่สามารถปรับเสียงผมได้ถึง เดี๋ยวผมปรับได้ คือเป็นตัว Big Ultra Volume ถึง 3% ให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มจริง พร้อมด้วยพอร์ต Type C ตัวนี้ให้เรามาในการ support Fast Charge ถึง 45 วัตต์ กับแบตให้มาขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์คุ้มมากนะ กับงบ 2,890 บาทตัวนี้ พร้อมด้วยรูหูฟัง 3.5 มาให้เราเรียบร้อย ซึ่งถือว่า UI ของตัวนี้ในการใช้งานกับตัวหน้าจอ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอสีสันสวยงามมาก กับหน้าจอ 6.67 นิ้ว หน้าจอ HD Plus กับตัวนี้สู้แสงถึง 1,000 นินครับ รู้สึกว่าหน้าจอมีความสวยงาม มองมุมไหนก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียด และก็สีสันสู้แสงที่กลางแจ้งบอกเลยว่าให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับ ซึ่งพีชอบมากหลังจากพีทำการใช้งานมา ตัว body ถือว่าในการจับผิวสัมผัสถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร พร้อมด้วยปุ่ม power ตรงนี้ สามารถทำการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้ UI คือใช้งานง่ายจริงครับนี่ พร้อมกับหน้าจอ refresh ให้เรามาสูงถึง refresh 90 Hz นะ ส่วนตัวนะ Oppo ทำตัว ROM มาดีทำให้เวลาเรากดในการ touch ครับ คือติดนิ้วดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว ROM ของตัว Oppo Oppo ใช้ตัว Color OS เวอร์ชัน15 กับตัวนี้ผมพี่ใช้มาคือรุ่น base model นะ แรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกผมนี้สามารถทำการเพิ่มตัวแรมพัทปรับเป็น1 กิกหรือว่า2 กิกหรือว่า4 กิกหรือว่าปิดตัวขยะแรมก็สามารถเพิ่มได้ อันนี้ให้เรามาดีจริง พร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงครับผม ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มา 2 สัปดาห์ เป็นข้อดีที่อยาก present เลยว่า CPU Snapdragon 6s Gen 1 ครับ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอ แล้วก็ฟังก์ชันในการกินพลังงานกับตัวฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ถือว่า CPU ตัวนี้จัดการความร้อนจัดการพลังงานถือว่าให้มาได้ดีพอสมควร พร้อมกับตัวนี้มีฟังก์ชันของการใช้งานเรื่องในการจัดการความร้อนผม ซึ่งพีเวลาเล่นเกมเนาะพี่เล่นเกม ROV ครับ คือแบตลดลงน้อยมาก 3% ต่อ 10 นาที รู้สึกว่าในการจัดการความร้อนในการกินพลังงาน ถือว่ากินพลังงานน้อยจริงครับ เกม Free Fire ครับ หลังจากพีการเล่นเกมตัวนี้มาบอกว่า Free Fire พี่ปรับเป็นกลางๆ ถือว่าเล่นได้อย่างสบายหายห่วง และความลื่นไหลของ CPU ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับ PUBG พี่ปรับเป็นกลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เนาะ เกม Genshin Impact ครับ พี่ปรับเป็นค่า default ต่ำๆ ก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ หลังจากพี่ทำการสัมผัสมาบอกว่าเป็นข้อดีตัวนี้เลย คืองบ rate ไม่เกิน 3,000 มือถือจาก Oppo แต่ให้ CPU ที่มาแรงขนาดนี้ก็ถือว่าให้มาได้ดีพอสมควรในการ support แอปพลิเคชันศูนย์ไทยตัวนี้สามารถทำการ support ได้หมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละตัวนี้นะครับผมในการใช้งาน ถือว่าพีชอบมากนะในการกดครับ มันมีความ smooth แล้ว UI ดูมีความเป็นมิตรกับผู้ใช้งานจริงครับตัวนี้นะ แล้วก็มีตัวแกลเลอรี่แยกมาจากตัวกล้องให้เราด้วย ก็ถือว่าพีใช้งานมาโอเคมากเลยครับผมตัวนี้นะ ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย UI มันดูดีอะแล้วมันก็ดูใช้งานง่ายจริงครับนี่แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการกดแอป ตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยผมตัวนี้นะครับนี่ สามารถปรับการตั้งค่าเป็นหมวดธีมมืดธีมสว่างตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมนะครับ แล้วก็สามารถปรับการตั้งค่าตัว refresh ของหน้าจอมาตรฐานคือ 60 Hz แล้วก็สูงคือ 90 Hz แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัติตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือความเลื่อนไหลนะผมบอกเลยว่ามันมีความเลื่อนไหลในการกดในการ touch จริงครับ ซึ่งพีชอบในการปัดไปปัดมาของตัวนี้มาก มันมีความเลื่อนไหลจริงครับ ติดนิ้วดีมาก confirm จากพีเลยว่าติดนิ้วดีจริงครับนี่อันนี้พีอัปเดต patch เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ มาดูว่าในการเข้าแอปจะมีความรวดเร็วขนาดผมชุดแอปสอาการผมนี่ครับปุ๊บนี่เห็นไหมว่าคือมันมีความรวดเร็วในการกดในการ touch จริงครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าเข้าแอปก็ถือว่ารวดเร็วจริงครับนี่อันนี้พีทำการกดก่อนนะครับ นี่ปฏิทินครับ ดูผมในการใช้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับนี่สามารถทำการใช้ฟังก์ชันในการใช้หน้าต่างลอย หรือว่าตัวมุมมองแบ่งส่วนหรือว่าการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมถือว่าตัว Oppo ทำ ROM ออกมา Perfect มากครับ กับงบ 2,890 บาทนะ แบ่งหน้าจอคนแอปได้แถมใช้ Multi Window ด้วย ถือว่าให้เรามาดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอตัวนี้มากนะผมแบ่งได้เยอะอยู่นะแอปพลิเคชันในการ support ในการแบ่งหน้าจอก็ถือว่าทำออกมาในการใช้งานก็ถือว่าได้ดีนะผมตัวนี้ครับนี่เดี๋ยวผมมีความ smooth ผม นี่ครับผมเราก็ตั้งค่าผมตัวนี้ได้ พี่ก็ตั้งค่าในการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ผมเช่นสภาพอากาศเนี่ยเราก็สามารถอนุญาตสิทธิ์ในการแจ้งเตือนได้นะผมถือว่าบอกเลยว่า ROM อ่ะใช้งานง่ายครับผมอันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว ROM ครับดูผมอันนี้พี่ผมใช้งานเร็วๆให้ดูเลยว่า คือมันใช้งานได้ง่ายจริง แล้ว UI คือบอกเลยว่า Oppo อ่ะเชื่อถือได้ผมตัว UI อ่ะมันดูแบบใช้งานง่ายแล้วก็มีความ smooth จริงครับ มาดูว่าตัวกล้องกับกล้องหลังที่มี AI Camera ของ Oppo จะเป็นไงที่ความคมชัด 32 ล้าน กับกล้องหน้า 5 ล้าน แต่สามารถดันพิกเซลของตัวหน้าจอผมตัวนี้ได้ ที่บอกเลยว่าตัวนี้ดันได้ถึง 32 พิกเซลของตัวกล้องหน้า ถือว่าให้เรามาได้ดีพอสมควร ซึ่งพีทำการใช้งานมาตัวกล้องอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า มีหมวด Pro ก็มีให้เราผมตัวนี้ มีหมวดวิดีโอ 1080p 30 เฟรม รูปถ่ายนะผมตัวนี้ แล้วก็รูปคน แล้วก็หมวดเพิ่มเติม มีกลางคืนความสูงพาโนรามา ซึ่งฟังก์ชันมาให้เราเยอะจริงครับผมกับตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในการจับโฟกัสขึ้นชื่อว่า Oppo ทำ ROM ออกมา Perfect มากครับ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าพี happy กับตัว Oppo A3X ตัวนี้มากกับงบ 2,890 บาท ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยก่อนที่ของจะหมด เพราะว่าพีใช้งานมาผมตัวกล้องหน้ากล้องหลังทำออกมาถือว่าได้ดีมาก อันนี้พีขอชมเลยว่ากล้องดีจริง หลังจากพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work จริงครับ ดูครับ คือกล้องดีมาก คือตัวนี้ใช้งานบอกเลยว่าเพียงพอแล้วก็มีการแก้ไขในการปรับแต่งรูปภาพ ถือว่า Oppo ทำออกมาได้ดีพอสมควรของตัวนี้นะ สีสันดีจริงครับ กล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ทำออกมามุมมองพีนะ The best มาก แล้วก็มี Google Lens ในการค้นหาตัวรูปภาพว่าเราค้นหาอย่างไรเรารู้ว่าสินค้าอันนี้คืออะไร หรือว่าวัตถุอันนี้คืออะไร แล้วก็สามารถทำการค้นหาได้ ซึ่งพีสัมผัสมารู้สึกว่า เฮ้ยบอกเลยเป็นที่ perfect จริงครับ กล้องหน้ากล้องหลังทำออกมาได้ดีมาก อันนี้พีขอชื่นชม หลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มา ขอ confirm เลยว่ากล้องถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็กล้องหน้าสามารถปรับที่ความคมชัดที่ 32 ล้านพิกเซลได้ ถือว่าให้มาดีมากกับกล้องหน้าตัวนี้ถือว่าในการปรับถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ซึ่งพีใช้งานมาลำโพง 1 ตัวมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูลำโพง 1 ตัวในการปรับเป็น Ultra Volume ถึง 200% จะเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางลำโพง 1 ตัว แต่สามารถสู้กับบางรุ่นลำโพง 2 ตัวได้อย่างสบายหายห่วงครับ ถือว่าคุณภาพของเสียง เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม คือผสมผสานกำลังได้อย่างลงตัวจริงครับ สำหรับตัวหน้าจอสามารถในการเปิดสูงสุดผมที่แอปตัว YouTube ก็คือเปิดได้เป็น 1080p 60 เฟรมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามในการรับชมพวกคอนเทนต์ต่างๆ ผมตัวนี้นะ ถือว่า Oppo A5x นะครับทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่อันนี้คือสีสันของหน้าจอนะ ก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ คือ feeling บอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมตัวนี้นะ นี่ เอาตรงว่าถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยแหละ นี่หน้าจอถือว่าสีสันมีความสวยงามสำหรับเรื่องแบตเนาะพีผมจะขอสรุปให้ฟังเลยว่าเรื่องแบตกับแบต 6,000 นะครับผมตัวนี้อยู่ได้ 1 วันเพียงพอมาก ถือว่าแบตอึดครับ เพราะว่า CPU กับตัวซอฟต์แวร์ กับตัวฮาร์ดแวร์ของเจ้าตัว Oppo A5x ทำออกมามุมมองพีนะ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าจบครบครับ เล่นเกมดี กล้องสวยหน้าจอแสงสว่างได้อย่างเพียงพอ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้งตัว Oppo A3x แล้วก็ A5x ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ